สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการวันที่ สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ คือจัดทำใบวางบิลเพื่อนำเพื่อไปวางบิลบริษัทโมบิเลียจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้นะคะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม และใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เราจะมาที่โปรแกรมกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นการทำงานของระบบลูกหนี้นะคะ จะเข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ ไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเลือกใบวางบิลนะคะ โปรแกรมจะให้เราเลือกเล่มเอกสารนะคะ เราจะเข้าไปทำงานที่เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ กดโอเคเลยค่ะ โปรแกรมนะคะจะเข้ามาที่ใบวางบิลที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เราจะทำงานเพิ่มให้กด เอฟ สาม นะคะ เลขที่นะคะ แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะให้โปรแกรม running ให้อัตโนมัตินะคะ มาที่วันที่นะคะ วันที่คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ เราจะใส่จุด enter ค่ะ ลูกค้าของเรานะคะก็คือบริษัทโมบิเลียจำกัดนะคะ เลือกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ลงมาที่รายการ invoice ข้างล่างเลยนะคะ คำว่ารายการ invoice นะคะ เราจะรวมถึงใบลดหนี้แล้วก็ใบเพิ่มหนี้ด้วยนะคะ มาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะแสดงรายการ invoice และใบลดหนี้หรือเพิ่มหนี้นะคะ ที่ยังค้างชำระนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะสำหรับบริษัทโมบิเลียจำกัดนะคะ เราจะมีรายการที่ค้างชำระอยู่นะคะ ก็คือสองรายการนี้นะคะ คือรายการที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็น invoice ขายเชื่อสินค้านะคะ ประเภทเอกสารก็คือ เอส เอ็ม นะคะ รายการที่สองก็เป็นใบลดหนี้เงินเชื่อนะคะรหัสเอกสารก็คือ เอส เอ็ม ค่ะ เราจะเลือกทั้งสองรายการเลยนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกข้างหน้าสองรายการเลยนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ โปรแกรมนะคะจะทำการดึงเอกสารทั้งสองรายการนะคะมาให้เรานะคะ จะเห็นว่านะคะ ใบลดหนี้นะคะจะแสดงค่าเป็นลบนะคะ เพราะว่าจะต้องไปหักจากยอดหนี้นะคะ ส่วน Invoice ขายเชื่อนะคะ ที่ค้างชำระก็จะแสดงเป็นค่าบวกค่ะ เมื่อหักกบกันแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราจะนำไปไปวางบิลนะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ เมื่อเราลงข้อมูลครบแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ โปรแกรมถามว่าต้องการพิมพ์รายการนี้หรือไม่นะคะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าจอว่างนะคะ ให้เรากรอกเอกสารหรือทำใบวางบิลเพิ่มนะคะ เราจะไม่ทำนะคะ เราจะ escape ออกนะคะ กด yes ค่ะ มาที่หน้าจอใบวางบิลนะคะ เราจะมีแล้วนะคะ หนึ่งใบคือรายการที่เราได้บันทึกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อตรวจสอบดูแล้วให้ escape ออกค่ะ โปรแกรมจะมาที่เล่มเอกสารนะคะ เราไม่ทำงานต่อเรากด cancel ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ